ไปร่วมพิธีมงคลกันก่อนดีกว่า
ค่ะ ว้าว
เสริมความปังนะคะความดังกันหน่อยกับลูกทุ่งสาวตาคมพี่เจี๊ยบ เบญจพร
ว้าว
สตอพลัดถิ่นมาเดินบนดินกรุงไกล
อุ๊ย เออ ชะ
เออ
เมืองคน
เออ เฮ้ย
วุ่นวาย
นี
หวังได้แย่งแข่งขัน
่ อุ๊ย เชอรี่ร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะเนี่ย
อุ๊ยสุดยอด
นี่คุณผู้ชมขาพี่
เออ
ค่ะ
เจี๊ยบค่ะนักร้องลูกทุ่งสาวแดนสตอของเราไปร่วมงานพิธีไหว้ครูงานใหญ่เลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ครอบเศียรพ่อแก่ไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อืม
บ้านของคุณพ่อนี่แหละคุณพ่อพี่เจี๊ยบก็คืออาจารย์ประจวบวงวิชาไม่น่าเชื่อพ่อพี่เจี๊ยบเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังนะ
ค่ะ
อ้าว
อ้อ
โดยเฉพาะเพลงทหารใหม่ไปกอง
อา ยังไง
ฟังชื่อแบบนี้อาจจะนึกไม่ออกยุคใหม่ๆเดี๋ยวร้องให้
ค่ะ
เออ
โบกมือย่อยๆ
ย่ อย ๆบอกน้อยจะไปชายแด
บอกน้อยจะไปชายแด น
น
จำห่างร้างไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมา
อย่ามองสองปีกลับมา เฮ้ย อย่ามองสองปีกลับ
อ่ะสองปีกลับมา
โอ้ เพลงนี้ดังมาก
โอ
เป็นไงคุ้นเลยใช่ไหม
้ค่ะ
ค่ะ
พี่เจี๊ยบบอกว่าทุกปีนี่นะจะต้องมาร่วมพิธีไหว้ครูกับคุณพ่อให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญการงานสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แข็งแรงแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
อืม
อืม
งานมงคลแบบนี้หลายคนถามว่ามีไหมพี่เจี๊ยบ
อืม
ค่ะ
มีอะไรอ่ะตัวเลขมงคลน่ะมีไหม
ค่ะ
พี่เจี๊ยบบอกว่าในพิธีนี่นะไม่ได้มีการจุดธงจุดธูปเลขมงคลอะไรแต่ว่ามีเลขที่พี่เจี๊ยบแบบคิดไว้ในใจ
เออ ค่ะ
อืม
เป็นเลขลอตเตอรี่ที่ซื้อเก็บเอาไว้นะคุณผู้
อ้อ เลขที่
ค่ะ
ชมนะ
ใช่
เลขที่ชอบก็คือ สี่หกเก้าสามเจ็ดสี่
อืม
อืม
มันเป็นเลขป้ายทะเบียนรถของพี่เจี๊ยบเนี่ยขับจากใต้เนี่ยนะไปร่วมงานมงคลครั้งนี้
ค่ะ
แล้วก็เชื่อเลยว่าเลขนี้อาจจะทำให้พี่เนี่ยโชคดีถูกรางวัลเหมือนกับใครพี่เจี๊ยบกนกพร
อ้า
อ๋อ ชื่อเจี๊ยบเหมือน
นั่นก็นักร้อง
ว
กัน
ลูกทุ่งที่เพิ่งถูกงวดที่แล้วเนี่ยรางวัลที่หนึ่ง
เอากับเพื่อน
เออ
คุณผู้ชม
กันน่ะ
เออมันก็เกิดขึ้นได้ของแบบนี้เนี่ยใครจะไปรู้
อืม
เช่นเดียวกันกับนักร้องลูกทุ่งสายมูสายบุญอย่างน้องการทัศนะคุณผู้ชมค่ะไปแสดงดนตรีที่ไหนแล้วแล้วก็อุ้ยเจ้าตัวต้องแวะไปขอพรตามวัดต่างๆเป็นประจำ
ค่ะ อืม
ล่าสุดเมื่อวานนี้ไปเลยที่ชลบุรีค่ะจะพลาดได้ยังไงแวะเล่นทะเล
อืม
ว้าย ไม่ใช
ไม่ใช่เขาไป่เข้าวัดวัดเขาไม้แดงคุณผู้ชมไปทำพิธีลงณพุทธพักหน้าทองเออตำรับตำราของหลวงพ่อยงยุทธ
เออ ฟังเพลิน ๆ
อืม
เรียกได้ว่ามูตลอดเวลาและตลอดไปของจริงไม่แปลกนะน้องการออกเพลงอะไรมาก็ดัง
เขาปังหมดเลย
คือความสามารถน้องอ่ะแน่นอนแหละแล้วก็มู
อ๋อ
ค่ะ
เสริมบารมีไปอีก
ค่ะ
พอเสร็จแล้วค่ะน้องมุ่งตรงไปเลยไปต่อทัวร์บุญต่อเลยไปที่พระนครศรีอยุธยาไปที่อาสม
นี่
โอ้
ฤาษีเนรธาตุพุทธคุณคุณผู้ชม
อืม
อืม
ไปขอพรเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วที่นี่น้องการนะก็เอาใจพี่ๆที่ชอบตัวเลขด้วยการจุดธูปเลขมงคลมาฝากกันด้วยค่ะเลขที่น้องจุดได้ก็คือเลขสองสี่สองนั่นเองนะ
อืม
โอ้
ค่ะ เลขสวย
จ๊ะ
นะ
มาก
ใช่แล้วค่ะปิดกันที่อีกสักคนละกันคุณผู้ชมค่ะปิดท้ายเนาะกับคนบันเทิงสายมูตัวมงคลเลยคนนี้อุ้ยพี่อรชรเชิญยิ้มเดินทางไปที่วัดเกาะเปิดเออเกาะเปิดจังหวัดจันทบุรีใครเคยไปเม้นมาหน่อยนะพร้อมกับเดอะแก๊งค่ะเจ้าตัวก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ภายในวัดรวมไปถึงท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พญาครุฑขอพรเสร็จปุ๊บเอาไงอ่ะไป
ค่ะ อ้อปังจริง ค่ะ อืม
อืม
เลยค่ะเรื่องของโชคลาภพี่อรชรกับเพื่อนๆอุ้ยวันนี้แต่งตัวสวยนะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ไปล้วงลูกปิงปองค่ะ
อืม
หน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณเลยได้กันมาคนละหนึ่งลูกเลขที่ได้ก็คือ สาม แล้วก็เจ็ด แล้วก็แปด
อืม
โอ
ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะพี่อรชรนี่ถ้าแต่งผู้ชายนี่จำไม่ได้แล้วนะ
้สามเจ็ดแปด นะคะ ก็ถือว่าเป็นเลขมงคล
อืม
ค่ะ
ถ้าแต่งผู้หญิงก็ถึงจำได้แม่น
ต้องมาเบอร์นี้แหละจำ
ใช
เลย
กันได้
่
โอ้สามเจ็ดแปด
เออ
อันนี้เป็นให้โชคนะคะ
ค่ะ
ให้ลาภก็แล้วกันเนาะ
อืม ค่ะ นะคะ ก็ อะ แฟน ๆ ก็เดี๋ยวรอกันนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ใน TikTok ค่ะ
เออ
อะ
ใช่ค่ะ
ใน
เดี๋ยว
ตอนนี้
TikTok ตอนนี้
ได้พูดคุยกันแน่นอน
ชมสดๆกัน
ใช่ดู
เ
ก่อน
หน้าจอกันไปก่อนนะ
ออ
เออ
คะ
ใช่ค่ะ